ต่างคนต่างอยู่ร่วมกัน <c oughs> จะเป็นชาติชั้นมันน่าใจก็าตามเมื่ออยู่ร่วมกันแล้วให้มีความอดออน <c oughs> ให้มีความมาักน้อยคำว่า,าความมาักน้อยนั้นได้แต่ให้มีผัวเดียวเท่าน้นมีเมียเดียวเท่าน้นอย่าไปมีหลายผัวหลายเมียเป็นความมากมาก แล้วก็จะมาสร้างบาปสร้างกรรมต่อกันครอบครัวเย่าเรือนจะเดือดร้อนเป็นปืนเป็นไฟลูกเล็กเด็กแดงเ,เ,เห็นพ่อขงแม่เถียงกันเรื่องความกินไม่อิ่งกินไม่พอเด็กหาความสบายไม่ได้ไปร่ำเรียนนังสหนังสืออยู่โรง่เรียนไป,ไปที่ไหนยืนก็เถอนั่งก็เถอก็มองด้วยความคิดถึงพ่อกับแม่ทะเลาะกัน เยังหนังสือไม่ได้สับได้แสงไม่ได้เรื่องได้ราวเพราะลูกเพราะพ่อแม่เป็นมานทำลายหัวใจของลูกทุกสิทุกอย่างเสียไปหมดเพราะฉะนั้นต้องให้มีความรักกัน